เอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่ ntn React วันนี้เราจะมาดูมีมของ Skibidi Toilet กันนะครับ
เฮ้ย Skibidi Toilet มีมีมด้วยเหรอไอ้น็อต
ก็มีดีเตยมีมาฮากินเกียนเลยอ่ะ
โอ้ยังก็ไปดูเลยดิ
ปะนี่เตยมีม
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวมึงรอฮาเลย
อ๋อเป็นหัวคนอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย มาม่า เฮ้ย
อะไรวะ
แม่บ่นไง
อ๋อ
เออ แบบไม่ตั้งใจเรียนเปล่าวะไอ้เตย
แต่มันบอกว่ามันน่าจะตั้งใจเรียนนะแต่ได้แค่นี้อะสุดๆอะ
เฮ้ยสู้แม่ว่ะ
เออ
สู้แม่ นี่มึงสู้แม่เหรอ มึงสู้แม่เหรอ
เหรอ
มึงอย่าสู้นะมึงอย่าสู้แม่นะ
สู้เหรอ สู้เหรออุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แมวมาช่วยวะ
แมว แมวมาจากไหนอ่ะ
เอาแม่กลัวแมว
แม่แม่กลัวแมว
อะไรวะ
ก็น่าดิวะ
งงเลยทีนี้
มามา ย้อนเวลากันดีกว่า เออ
โอ้โห
อะไรวะ
กอดไงไม่งั้นตายไง
อ๋อ อ๋อ กูไปก่อน ไม่งั้นไม่งั้นตาย ไม่งั้นตาย
เออ เอาไงกันต่อดีพวกเรา
เฮ้ย เอาย้อนมาตรงนี้เหรอ
อ้าวงงเลย
เฮ้ยเอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย นั่นมาอะไรวะน่ะ เฮ้ยสไปเดอร์แมนวิ่งไงเตย
เฮ้ย อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยฝาดเพื่อนมัน
ไม่นะ
อุ้ยโกรธ
มึงเสร็จกูแน่
โกรธนี่แน่
โอเค ใช้ใยแมงมุม อุ้ย
อุ้ย
มึงดูตัวผมยาว เฮ้ย
โอ้โหโหดจัด
อะไรวะน่ะ โคตรโหดอ่ะ โอ้โห มึงเตรียมตัวตายซะ หน่อมา มา กูมาแล้ว
<laughs> เอ้ยเต้นด้วย
หน่ออย่างเท่ อ่ะ เออ ดูดิ โคตรเฟี้ยว
นี่แน่
อุ้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันอุนจินะ
ระเบิดอุนจิไง
แล้วมึงดูมีด มีดติดดาบ โอ้โห สู้
เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยเป็นสไปเดอร์แมนแป๊บ
คือวิ่งวิ่งวิ่ง
นี่มาดิ
มากดว่ะ
เออ จบ
สไปเดอร์แมนไหวเตย
สไปเดอร์แมนบุกโลก Skibidi ว่ะเอ้ยพี่โยกด้วย
มีเต้นท่านี้เลยนะ สไปเดอร์แมนอ่ะ
มีกำนำสตาร์ด้วยว่ะเอ้ยดูดิ สุดจัด
มึงดูสไปเดอร์แมนอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ว่าไงหนุ่มๆ
เฮ้ยเราต้องรีบไลฟ์สดเราต้องรีบไลฟ์สด
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยดูดิเหตุการณ์จริงเหตุการณ์จริง
กูจะทำ challenge กระโดดไปตึก
โอ้ ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
เยี่ยมอ้าว
โอเค เพื่อนกูน่าจะตายแล้ว
แล้วเพื่อนกูล่ะ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ามันโยนแมว
อะไรอ่ะ
แมวหัวส้วม
อ้าวหาย
มึงโยนไปไหนอ่ะ เฮ้ย แมวลุงนี่หว่าไอ้เตย
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย มึงดูข้างบนดิ
อะไรวะเนี่ย
มันขึ้นมาสูงจัดอ่ะ
งง
โอ้ ขึ้นมายวน ยู เอฟ โอ
<laughs> ดูหน้าดิคน
หัวปูด โกรธละโกรธโกรธโทรหาก่อน ไอ้แมว มึงมาช่วยกูหน่อยดิ
ได้กูจัดให้ วิ่งหนี
สไปเดอร์ นี่กองทัพแมว
<laughs>
อย่าบอกนะว่า
ทับแมวหัวส้วม มาแล้ว
มึงดู กูมาช่วยเพื่อนกูแล้ว
<laughs>
โอ้โห
หูแตก
กูโทรเรียกเพื่อนกูมาช่วยเลยไง
หูแตก นี
โอ้โหดูแมว
่ จัด
มึงดูแมวดิแมวกับหมานะ
ร่วมมือกันว่ะ
เออหมาว่ะมา
จัด
เออ อุ้ย
อุ้ย <laughs> ดูก้าว
หมามีก แล้วมึงดูมันยิ้ม
แล้วฉีกเสื้อด้วยโหดจัดเอ้ยดูดิ
ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์นะ
ยิงมัน
อะไรอ่ะยิงปืน เอา
ฆ่าพวกมันเลย
ก็ยิงแบบรัวเลยดิเพื่อน
เออ อุ้ยดูดิ <laughs> เออ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่นี่หว่าที่มันเกรียนๆโอ้โห
แตก
แตกเฮ้ย โอ้โหโจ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 วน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 
อุ้ย โจโจ
อุ้ย
อุ้ย
เอาเด็กส่งพิซซ่าสไปเดอร์แมนอีกเลย
เอ้ย ไปเดอร์แมนมาส่งพิซซ่าแล้วจ้า นี่แน
ดูใส่ซอสด้วยใส่ซอสเพิ่ม
่ <laughs> อะไรวะเนี่ย
ดูมึงดูสไปเดอร์แมนเกรียนจัด
มั่วไปหมดแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
รถพิซซ่าวะ
กูไปส่งพิซซ่าแป๊บ
เนี่ยพิซซ่า <laughs> กูหิวพิซซ่า
ขายพิซซ่าให้กูหน่อย
เออเลยทีนี้
มึงดูมันเฮ้ย
อ้าว
อ้าว อ้าวเพื่อนโดนยิง
อะไรวะ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
อุ้ยขาหัก อุ้ยร้านพิซซ่า
พิซซ่ามาแล้วจ้าพิซซ่ามาเสิร์ฟ
เสิร์ฟถึงที่ นอ
สุดจัดอ่ะขำขำเอาพิซซ่าไปแดก
เอาพิซซ่าไปแดก เดี๋ยวเราจะกลับมาเร็วๆนี้ เอากลับมาแล้ว
<laughs> เออเอา โมโหโมโห พิซซ่ามาแล้วจ้า
เฮ้ยพิซซ่ามา
พิซซ่ากับซอสที่คุณสั่ง
เอาซอสยัดใส่เลย
เฮ้ยมาเลย
เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
ตัวเขียวๆโอ้โห
โอ้โห อะไรอ่ะเฮ้ยพิซซ่า
แบรนด์พิซซ่ามาส่งแล้วจ้า
โอ้โหพิซซ่ามาส่งเยอะจ้า
สงสัยไม่ชอบพิซซ่าว่ะแต่ก็อร่อยนะมึงดูดิเฮ้ยอ้าว
สงสัยมันรู้ว่าแถว อ้าว อ้าวแล้วใครสั่งพิซซ่า
ทำไมพิซซ่าเกลื่อนกลาด
แล้วใครสั่งของกู
อุ้ย
อุ้ย เอ้ยมิสเตอร์บี
มิสเตอร์บีน
มิสเตอร์บีน
มิสเตอร์บีน ที่มันจะเป็นฉากที่มันตกลงกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยนี่กูอยู่ไหนวะเนี่ย
เออ อยู่ในโลก Skibidi Toilet
มิสเตอร์บีนอยู่ในโลก Skibidi Toilet ด้วยนะโทรหาตำรวจก่อน
พอกัน
ฮัลโหลสวัสดีครับอุ้ย มีสายเรียกเข้า เกิดอะไรขึ้นครับ
เฮ้ยเฮลอ่ะช่วยด้วยวะ
ช่วยผมด้วย
ช่วยไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ตัวใครตัวมัน
มิสเตอร์บีนจะโดนว่ะ
มิสเตอร์บีนหรือมิสเตอร์บีนวะมิสเตอร์บีนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยตำรวจมา
เอ้ยเอ้ยตำรวจ
ตำรวจมา
ผมว่าตำรวจมา
แล้วมึงดูตำรวจสองตัว กูนึกว่าสัตว์ประหลาด อ่าหรือมึงจะสู้พิมพ์ริพาย
เอ้ยมาแล้ว มาดีมาสู้กันหน่อย
มาดิ อุ้ย
นี่อุ้ย
กูใช้พุงปัด กูใช้พุงปัดมาดิ
จัด มาดิ
อุ้ย เดี๋ยวเจอกูกดแน่นอน
เออ
แล้วแล้วดูดิ ใช้พุงแบบโอ้โห
เออ
อุ้ย
เฮ้ยมีระเบิด
ซ่อนระเบิดไว้อุ้ย
เอ้ยอุ้ย ที่ตัว
จรวดติดตูด
อ้าว
เป็นโกโก้ครันช์ เละเลย
ไอพี
เพื่อนกูตายแล้วว่ะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงกูรอดแล้วเพื่อน กูพอมาเต้นพุงพุงดึบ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 เหมือนมึงละดึบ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 ไปก่อนดึบดึบ ดึบดึบ
เละไปหมดแล้วอะไรวะเนี่ย
ดึบดึบ ดึบดึบอ๋อดึบไปดึบมาอุ้ย
อุ้ย
วาย
อ้อยแตก
นี่กูอยู่ในโลกไมน์คราฟหรือนี่ อะไรนะตำรวจ
<laughs> เอ้ยย้ำย้
เงียบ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 กูกำลังโดนกองทัพหมากับแมวบุกอยู่ เดี๋ยวก่อนเฮ้ย เฮ้เฮ้ เฮ้ มาแล้วเพื่อน
ำอะไรวะเนี่ย เอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยโรบล็อกโรบล็อก
เออขำขำ
เดี๋ยว bye bye
บายบาย อ้าว
มึงทิ้งกูอ่ะ
งง
แกล้งเอ๋อแกล้งเอ๋อก่อน งั้นกูคนเดียวก็ได้ เอามีโล่นะ
<laughs> มาด
ก็มาดิครับ
ิ
เนี่ยดึบดึบ อันนี้แทงสอน
จัดไป โอ้โหหูแตกว่า
โอ้โห หูแตกพอดี กดเลยเพื่อน โอเค
อุ้ย
อุ้ยยังหม่งได้ว่ะ
โอ้โห กดยังไงก็ไม่ลง
แล้วแล้วมึงดูหน้ามันดิ มาดิก็มาดิครับก็มาดิมาดิหน้าโลบอกกดแล้วนะ
เอาหน่อยเออ
โอ้โห
เออเอา
เอ้า หน้าเออเกินเฮ้ยเฮ้ยลบลบลบละต่อยลบ
เออเออ ต่อยลบทีละหนึ่งเนี่ยนะ
นี่เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู มึงจะทำอะไรเพื่อนกู
นี่แน่ ยัดตูดเลย
เอาที่ดูดนมว่ะ โอ้โห อุ้ยเหมือนดราก้อนบอลเลยนะไอ้เตย
เออ
มันปล่อยพลังขึ้นเต่าอย่างเงี้ย ตายยัง อ้าวกูยังไม่ตายหนอว่าจ่อว่าสอกว่าจ่อว่าจ่อว่าจ่อวัดหนอหมาหมอนี่นี่แน่โอ้สบายเกินเล่นน้ำดีกว่า
อ๋อ แถมอัปเกรดใหม่โหสุดๆนี่แน่นี่แน่ อุ้ยอ้าว <laughs> เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย ระเบิดไหมครับ
นี่แน่เฮ้ยยิงแล้วว่ะ
เฮ้ย
เรียกกำลังเสริมเรียกกำลังเสริม
โอเค เฮ้ย
โอ้โห
เอ้าไอเกียนกำลังมาตัวฮากำลังมาแล้วเพื่อนเอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมีมของ
กำลังเสริม
Skibidi Toilet เป็นไงวะเตย
โอ้ยโคตรฮาเลยไหวน็อต
ฮาว่ากูฮาแบบสไปเดอร์แมนอะไรอย่างเงี้ย
เออแม่ง
คือแบบเต้นดื้อดื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วมาเสิร์ฟพิซซ่าอย่างฮา
เออสำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนบ๊ายบาย